สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องน้องกวาง Exclusive Motor อีกแล้วนะคะ วันนี้กวางไม่ได้มาขายรถนะแต่กวางจะพามาดูโชว์รูมกวางว่ามีรถอะไรขายบ้างค่ะ รุ่นไหนยี่ห้อไหนค่ายไหนบ้าง แล้วก็จะใหญ่ขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ นี่ทุกคนคะก็จะเริ่มต้นกันที่กระบะอย่างแรกเลยนะคะ เพราะว่ากระบะเราก็เยอะไม่น้อยกว่ารถเก๋งเลยนะคะ นี่ โอ้แบบดูดิยาวสุดสายตาเลยค่ะ แต่ละคัน นี่นี่นี่อันนี้ พี่นัทสุดหล่อของเรากำลังเปลี่ยนป้ายรถนะคะ ดูเปลี่ยนป้ายต้องแบบว่าเช็ดรถ โอ้โหรถสวยๆทุกคันเลยอ่ะ กระบะแคป4ประตูค่ะทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลยแต่งเราก็มีนะ ไม่ใช่ว่าเราจะขายแบบรถแบบเดิมๆเนี่ยอันนี้เป็นรถบ้านค่ะคันนี้ ตัวนี้เป็นรถ ปีใหม่เลยนะ รถปี 2020 เลยค่ะ เป็นแคปยกสูงนะคะ นี่ ปึ๊บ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  วิรถตู้เราก็มี แคปสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตัวนี้เป็น4ประตูนะคะ นี่เป็นแคป อันนี้เป็น4ประตู ให้ดูยาวๆเลย ให้พามาดูด้านหน้ากันดีกว่า โชว์รูมเรานะคะ จะตั้งอยู่ที่ถนนเส้นกาญจนานะคะ ค่ะ จะตั้งอยู่เส้นนี้ วันนี้รถไม่เยอะค่ะ ช่วงเช้า ใครที่มาไม่ถูกนะคะ โทรถามเซลล์ได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ วันนี้ก็พามาดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยว EP ถัดไปจะพามาดูรถข้างบนโชว์รูมกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้กวางพาดูแค่กระบะเนาะ เดี๋ยว EP ถัดไปกวางจะพามาดูรถข้างบนโชว์รูมกันบ้าง เป็นรถเก๋งรถครอบครัว SUV ค่ะ เดี๋ยววันนี้อย่าลืม ก่อนดูคลิปจบนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องกวางด้วยที่เป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย